องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัคร Lifeguard เพื่อความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมโรงแรมในยางบีชรีสอร์ทหาดในยางอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตนายศักดิ์ชัย เชาว์ไวยรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมอาสาสมัคร Lifeguard ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายประทับยุทธเชื้อยวนประธานชมรม Lifeguard ภูเก็ตผู้แทนจากทัพเรือภาคที่สามกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจน้ำชมรม Lifeguard ภูเก็ตสมาคม Surf Life Saving Australia และผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาสาสมัคร Lifeguard ประมาณ เจ็ดสิบ คนเข้าร่วมนายประทับยุทธกล่าวรายงานว่าเนื่องจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ดำเนินงานโครงการรักษาความปลอดภัยชายฝั่งโดยมีเจ้าหน้าที่ Lifeguard ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวทุกแนวชายหาดมีพื้นที่ดำเนินการ สิบสาม แนวชายหาดจุดรักษาความปลอดภัย สามสิบแปด จุดมีพนักงาน Lifeguard จำนวน เก้าสิบห้า คนซึ่งจากผลการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สามารถช่วยเหลือนักท่องเที่ยวจมน้ำได้จำนวน สองร้อยเก้าสิบเก้า รายซึ่งเป็นชาวต่างชาติ สองร้อยสามสิบสาม รายชาวไทย หกสิบหก รายและในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้จำนวน หนึ่งร้อยสี่ รายเป็นชาวต่างชาติ เจ็ดสิบสี่ รายชาวไทย ยี่สิบหก รายดังนั้นเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนในการช่วยให้คำแนะนำเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างถูกวิธีและจะได้มีอาสาสมัครที่ช่วยปฏิบัติงานเฝ้าระวังแจ้งเหตุการณ์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวบริเวณชายหาดอีกทางหนึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจึงได้ร่วมกับทัพเรือภาคที่สามกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจน้ำชมรม Lifeguard ภูเก็ตและสมาคม Surf Life Saving Australia จัดฝึกอบรมอาสาสมัคร Lifeguard ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่ออบรมทบทวนและพัฒนาความรู้ให้กับผู้เข้าฝึกอบรมในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำอย่างถูกวิธีรวมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ผ่านการฝึกอบรมได้เข้าร่วมปฏิบัติงานจริงกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการรักษาความปลอดภัยชายฝั่งและหน่วยงานอื่นๆก่อให้เกิดการจ้างงานแก่ประชาชนในท้องถิ่นโดยผู้เข้าฝึกอบรมประกอบด้วยประชาชนทั่วไปพนักงานโรงแรมบริเวณชายหาดผู้ประกอบการบริเวณชายหาดและสมาชิกสมาคมว่ายน้ำจำนวน หกสิบ คนโดยมีระยะเวลาฝึกอบรม ห้า วันตั้งแต่วันที่ หกถึงสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ สระว่ายน้ำเทศบาลตำบลเชิงทะเลและบริเวณหาดในยางจังหวัดภูเก็ต